วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยเราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลานะคะ รวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักสีแดงนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีแดงนะคะ ด้านหลังมี ด้านหลังนะคะ เป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็น รายการที่หกนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญอาจาริยะอนุสรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นเหรียญโชคเหนือดวงนะคะ เหรียญโชคเหนือดวง หลวงปู่เวิร์นนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบที่เก้านะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ วัดแหลมสอนะคะ วัดแหลมสอนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็น เหรียญนะคะ พระครู อรรถกรนะคะ ธรรมรส สองสี่แปดศูนย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อไฉนนะคะ เหรียญหลวงพ่อไฉนนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังเป็นหลังเจดีย์นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระ หลวงปู่สุขนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารโรยนะคะ มีเนื้อมวลสารโรยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันนะคะ พระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ เหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไทรทองกาญจนบุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ชื่อรุ่นชนะจนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ทรงพัดยศนะคะ เหรียญทรงพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะคะ พี่ลองดูจากเนื้อเหรียญหน้าเหรียญแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่ รายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นทรงพระคุณแผนนะคะ เป็นทรงพระคุณแผนแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ วัดดอนไร่หลวงพ่อมุ้ยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสอง องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะคะ สมเด็จขี่ไก่รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระน่าจะหลวงปู่เผือกไหมคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นอรหันต์นะคะ รุ่นอรหันต์นะคะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำ แม่น้ำคูเก่านะคะ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระ อันนี้น้องก็ ไม่มั่นใจนะคะ ลองดูเอานะ องค์นี้นะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ส่งน้ำนะคะ เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์นี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้นะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ